มาแล้วครับ สวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family ครับ EP นี้กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างเดินทางมีความรู้สึกอยากกินหม่ำนะ วันนี้มีของดีสั่งมาจากจังหวัดชัยภูมิครับ เดี๋ยวสั่งมาจากไหนเดี๋ยวรอติดตามนะบรรยากาศที่เชียงรายอากาศดีครับนะเดี๋ยวไปสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวก่อน กลับมาหอดบ้านแล้วเด้อสวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
อยู่ทางไหนเนอกแสงกระเลย
แสงทางไหนหาดังบ่
มาเด้อกับข้าวเช้าเราสำหรับเช้านี้ ปิ้งหม่ำจ้ะ
ค่ะ
ของดีถ้าเธอได้กินแล้วติดใจแน่นอนเจ้านี้
อ้าวติดใจแล้วเนาะตั้งประจำอยู่เด้
เราสั่งเนื้อจากไม่ใช่หม่ำ
สั่งมาเด้
ของพี่เสือใหญ่
แม่
นะหม่ำแกลุงเด่นการันตีเรื่องรสชาติครับอันนี้ไม่ได้ส่งมาให้รีวิวนะนี่
ค่ะ
ซื้อเองครับเพราะว่า พี่แกก็ส่งมาให้กินบ่อยแล้วก็เกรงใจแล้วนี่คือบอกพี่ผมสั่งหม่ำ1,000
วันนั้นขับรถไปอยากกินหม่ำกันเนาะเธอเนาะ
ไปตามแล้วก็พี่ก็ไปตามหาร้านพี่เสือใหญ่ไม่เจอสักทีนะใครอยากสนใจก็เนี่ยสั่งใน เพจแกได้อยู่ด้านข้างนี่เลยนี่อ่ะนี่อยู่ตรงนี้นะสั่งได้เลยครับรับรองแซ่บ เธอจะลืมมาใส่ไหม
<laughs> อ่ะลืมไหมไม่ลืมหรอกนะ
ไม่ลืมหรอกเออ
อย่าลืมอย่าเพี้ยให้พี่เสือใหญ่เข้าไปตอบใน เพจใน YouTube เอา โอเคอย่าดัง
ปิ้งหม่ำกินกับพริกสดกินกับกระเทียมครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะผมบอกไว้เลยว่า ฟินมาก
กระดาษทิชชู่กันนะ
หม่ำอีสานนี่ก็มีหลายเจ้าหลายที่เนาะแต่ว่าบางเจ้าก็
ค่ะ
ดีมาก อร่อยดีบางเจ้าเป็นพุกใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีนะเธอ
เออเป็นก้อนกลมๆนี่ไง
เป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีนะ
แต่ว่า
บางที่ก็เป็นไข่เยอะ อันนี้พูดตรงๆเลยเราพูดตรงๆในฐานะที่เราเดินทางบ่อยแล้วก็ซื้อบ่อย
ค่ะ เดินทางบ่อยแต่ว่าพอมากินของพี่เสือใหญ่เออ
ของแท้
มันแท้
แล้วมีที่จังหวัดเลย ที่ทางเราจะขึ้นสายเหนือจำได้ไหมตอนนั้นก็อร่อยนะ
อ๋อบ้านอะไรที่สองพยางค์นั่นใช่ไหม
เอออันนั้นก็ถือว่าดี
เจ้านั้นก็ดีเขาทำเองแล้วเขาก็ทำสดๆตากให้เราเห็นด้วยอันนั้นก็ดี
ทำใหม่ๆแบบ ผมก็เอาแขวนบนหลังรถตู้มานี่ เดี๋ยวถ้าผ่านไปก็จะแวะอุดหนุนนะแต่ว่าถ้าแค่ไม่มีเวลาไปเนี่ยสั่งออนไลน์เนี่ยก็ติดต่อแกได้เลยครับ พี่เสือใหญ่
พี่ๆคนไหนที่อยากกินแล้วก็ไม่ได้เดินทางเนาะ เราได้
อยากรู้ว่าหม่ำรสชาติเป็นยังไงนะ ซื้อในเว็บในแอปอย่างอื่นก็ ไม่ก็เราไม่
ก็อาจจะดี
เคยกิน
ไม่รู้จัก
เราก็ไม่เคยสั่งเราก็กลัวแบบไม่ได้มาตรฐานเรา
โอเค
ไปเดี๋ยวจุดไฟปิ้งไฟอ่อนๆเนี่ยนะครับ เสือใหญ่ สั่งส่งมาจากเสือใหญ่ โมเมนตีใหญ่เด้อ อันนี้ใหม่ๆเลยนะเนี่ยมาถึงแล้วก็รีวิวให้เลย พี่เสือใหญ่บอกผมลุงเด่นผมแถมให้นะคือผมสั่งแกมีอะไรนะกุนเชียงไส้กรอกอะไรแกก็อร่อยนะแต่ว่าผมสั่งแต่
ค่ะ
หม่ำเนื้ออย่างเดียวแกบอกผมแถมอะไรไม่รู้มาให้นะพี่เสือใหญ่บอก โอ้โหอร่อยมากเนี่ย
อืมพอดีเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ ดู นี่ เดี๋ยวไปให้ฝากให้พ่อมอยได้ชิมด้วย
ค่ะ
มาถึงแล้วนี่ดู
เป็นพอดีเลยนะเนี่ยขนาดมะนาวเนี่ย
แกขายมัดกี่บาทไม่รู้นะเนี่ย1,000 บาท น่าจะมีแถมด้วยสักอันสองอันนี้มั้งแต่ว่านี่แต่มันโคตรคุ้มนะดูเหมือนอย่างนี้นะ อ่ะอันนี้ก็ สมมติว่าแพ็คก็100นี่มันก็คุ้มแล้วนะ
ค่ะอันละ 50
คืออันเดียวนี่50 บาทนี่กินอิ่มแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะ แกะแล้วก็เอาไปตากแดดก็ได้
ค่ะ
ถ้าจะให้สีมันแบบเป็นแบบหม่ำที่เขาขายกันนะ
สวย
โอเคน่าจะแถมอันนี้มาให้หรือเปล่า
ไส้กรอกเหรอ
ไม่แน่ใจ อ๋อ
ได้
ไส้กรอกเนื้อโอเคให้พี่
เออ
เสือใหญ่แถมไส้กรอกเนื้อนี่มาให้ นะแล้วที่เหลือนี่เราก็สั่งมา
ค่ะ
อันนี้อันละ100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยอันละ
อ๋อ อันละ 50 บาทโอเคเลยไม่แพงค่ะ
50 บาทแต่รสชาติอะแซ่บอีหลีเดี๋ยวเรา
ค่ะ
แกะเลยไหมเธอ
ดูให้ดูเลยดูของพี่เสือใหญ่เขาไม่ได้เป็นแบบไข่เป็นอะไรเนาะถ้า
ข้างในมันไม่มีไข่นะ
ถ้าบางละ
บางที่
บางที่เราสั่งมามันจะเป็นไข่
มันไม่ได้เนื้อ100% นี่ถ้าเพื่อนๆมาก็เอาไป
อืม ไปตากแดด
แดดอย่างนี้นะ แป๊บเดียวเลยมันก็จะแห้งขึ้นมา แล้วก็กินกับกระเทียมกินกับพริกสด ปิ้งสัก200 บาท
<laughs>
เดี๋ยวพี่ให้ยายทวดด้วย
โอ้ของโปรดเหรอยายทวด
แม่ยายฉันได้กินนี่โอ้ซื้อให้แกยายทวดเนี่ยแกก็มาจากอีสานเนาะถ้าได้กินหม่ำเนื้อนี่ โอ้เมื่อก่อนนี่
ผัวเขาอืม
ตาเขา ปู่เนาะตา
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ของน้องฝ้ายเนี่ยเขาก็เป็นนายฮ้อยเขาก็ทำกินดีเมื่อก่อนนี่เขาก็
เพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนมาทีเขาก็จะทำพอไหมเธออันนี้ปิ้งไหม
เอาปิ้งสักครึ่งหนึ่งก็ได้หนูอยากกินหมู
อันนี้ไม่ใช่หมูมั้ง
เหรอเนื้อเหรอ
ไส้กรอก ไส้กรอกอะไรไม่รู้ ไส้กรอกเนื้อมั้ง อันนั้นคือหม่ำใช่ไหมแต่นี่คือไส้กรอก
ค่ะ
ไปดูใน Facebook แกดิ บางทีอ่ะบางคนสั่งที7,000 บาท
อ่า
บางทีเขาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาไปทางวิ่งสายนั้นนะเขาสั่งที7,000 บาทอ่ะ
แต่เราไปหาไปอีสานทีไรไปตามหาไม่ค่อยเจอเนาะ
ไม่รู้ว่าอยู่โซนไหนนะเสียใหญ่ปิ้งเถอะ
แล้วเราก็ไม่ได้โทรหาเขาด้วย เออแล้วละพอดีละ
นี่ ที่เหลือนี่ เดี๋ยวตากให้มันเหลืองๆสวยๆเช้านี้กินง่ายๆอยากกินหม่ำคือก่อนจะถึงไทยนะสั่งก่อนถึงไทยนะสั่งตั้งแต่อยู่หลวงพระบางนี่แหละครับมาถึงปุ๊บถึงพร้อมกันเลย
ค่ะ
ก็ลุงเด่นก็ดีเลยเดี๋ยวที่เหลือนี่ลุงเด่นก็จะเอาตากเดี๋ยวเราโทรไปถามแกคือต้องให้ตากไหมหรือว่าเก็บไว้อย่างนี้ดี
หนูว่ามันเป็นละคันตากมันสิเปรี้ยวมากลุงเด่นต้องใส่ตู้เย็น
หม่ำไม่ค่อยได้เปรี้ยวนะมันไม่ใช่เหมือนไส้กรอกข้าวนะ
ไม่รู้อะดูมันเป็นน้ำนะ
ป้าเดี๋ยวเราไฟติดเดี๋ยวเราย่างกระเทียมหอมแดงนะครับ ปิ้งหม่ำแซ่บๆน้ำพริกตาแดงลุงเด่นตำเมื่อคืนนี่ตอนเย็น กินกับหน่อข่าต้ม เมื่อวานซื้อหน่อข่ามา3 มัดกินแค่นี้เองครับเมื่อคืน ตำน้ำพริกตาแดงข้าวเหนียวร้อนๆใส่ปลาสลางแห้งครับสุดยอดแล้วก็มีเดี๋ยวเช้านี้มีเนื้อแดดเดียวจากหลวงพระบางนะแล้วก็มี หมึก ปิ้งหมึกแห้งๆแหละปิ้งแบบแห้งๆกินกับข้าวเหนียวนี่นะ3 ตัวโอเคเลย เดี๋ยวให้น้องฝ้ายปิ้งกับนี่แหละ ไส้กรอกถ่านก็น่าจะได้ละ มาเด้อ FC เด้อ กินง่ายๆแต่ว่าอร่อยนะบอกไว้ก่อน อ้าวเธอ
โน้มีปลาหมึกด้วย
มีหมึกด้วยโอ้แสง
หมึกย้อนเออหมึกปิ้งทีหลังเนาะ
นะ หม่ำกันเด้อ นะ อยากกินอ่ะ ขับรถอยู่เลื่อนไปเจอเฟซ
พี่ตีใหญ่อะ
เสือใหญ่ กำลังไปจับหนู
<laughs> พี่ตีใหญ่พี่เสือใหญ่
กำลังไปจับหนู แต่ว่าลูกค้าก็มาสั่งแกเยอะนะแบบบางคนซื้อเยอะมากอ่ะเขาได้กินแล้วก็ติดใจ ไม่ต้องปิดอย่างนี้ก็ได้เธอน่าจะวิ่งข้างบนเลยให้มันโชว์หน่อย เอาวางบนนั่นเลยเอายกขึ้นหน่อย นี่แหละมาเด้อ อันเดียวนี่คืออิ่มนะลุงเด่นการันตีว่ากินชิ้นเดียวเนี่ยอิ่ม
ข้าวก็เดี๋ยวเชื่อนี่ออกนะ
เดี๋ยวก็ย่างไปด้วยกันเอาออกเลย
นี่ชิมใหม่
ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ
โอ้อยู่ไก่ไฟละอุ่นอุ่น บ้านเราก็หนาวเหมือนกันนะ
มาเราก็หนาว หม่ำจกมก มาเด้อ FC เด้อ โอ้ที่จริงหม่ำเนี่ยถ้าเขาเอาตากแดดนะถ้าเอาตากแดดมันจะสีดำๆคล้ำๆหน่อยนะ ลุงเด่นนี่แบบไม่ต้องย่างอ่ะ กินกับข้าวก็ยังอร่อยเลยนี่แต่ว่าย่างนี่ก็จะหอมครับเนื้อมันจะแน่นๆดี นี่ดู อร่อยจริง ป้าเถอะ กินอาหารลาวมาหลายวันแล้วครับวันนี้มากิน อาหารอีสาน นะ ของโปรดลุงเด่นเลยครับหม่ำนี่นะเป็นอะไรที่ นี่ไม่ได้กินบ่อยเพราะทางเหนือไม่ค่อยมีขายครับส่วนมากจะอยู่ทางอีสานนะ แล้วก็กว่าจะได้เลือกหาเจ้าที่แบบถูกใจนี่ก็ต้องซื้อหลายครั้งหน่อยถึงจะรู้ นี่ แล้วก็เอาหมึกไปปิ้งหน่อย กลับมาก็หนาวนะครับ โอ้ ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมานะของแกนี่เนื้อแบบเน้นๆนะครับ แล้วก็มีความเดี๋ยวเราไปชิมดู เดี๋ยวรอชิมพร้อมกัน นี่ หอมละ คนเหนือ ไม่ใช่คนเหนือ ผมเนี่ยชอบกินข้าวกับปลาหมึกแห้งนะ หมึกดีๆหน่อยเอามาย่างงี้ครับแล้วก็ฉีกกินกับน้อยกับน้อยกินกับแกล้มก็ได้กินกับข้าวตอนเช้าๆนี่ก็ไม่น่าเกลียดแล้วมีน้ำพริกอะไรอย่างงี้หน่อยนะ กินข้าวกับหมึกย่างครับ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆย่างไฟไป แต่ว่าผมไม่ชอบย่างจนมันสุกจนมันขมนะย่างแบบ พอดีอ่ะดิบเกินไปก็จะออกเหนียวๆใช่ไหมเอาแบบสุกเกินไปก็กรอบๆงั้นออกขมเอาแบบฉีกกินแบบนุ่มๆอ่ะนี่เลยใกล้เสร็จแล้วครับ กินหม่ำนี่ไม่ต้องมีผักมีอะไรเหมือนกับกินไส้กรอกอีสานนะอันนี้ก็คือกินหม่ำก็คือกินเป็นข้าวไปเลยครับ กินกับข้าวไปเลยแซ่บเดี๋ยวไปให้ยายทวดเลยโอ้นี่ก็เป็นไส้กรอกเนื้อไส้กรอกนี่ก็จะแตกต่างจากหม่ำเนาะถ้าหม่ำนี่เขาก็จะใส่ม้ามใส่ตับนะครับ สูตรการทำหม่ำเนี่ยก็จะใส่ม้ามวัวครับ ใส่ตับวัว ใส่ม้ามวัว ใส่เนื้อวัว ใส่เครื่องในมันอ่ะมันจะได้เป็นหม่ำถ้าเป็นไส้กรอกนี่ก็อาจจะเป็นเนื้อ ใส่กระเทียมใส่อะไรไปให้มันออกเปรี้ยวหน่อย แต่หม่ำนี่ไม่ค่อยเปรี้ยวหม่ำนี่จะเป็นตัวกลมกล่อมครับ ก็คือภูมิปัญญาของคนอีสานเนาะสมัยก่อนอย่างยายทวดคนนี้เขาก็ทำเป็นนะครับ เมื่อก่อนก็คือสมัยไม่มีตู้เย็นอ่ะมันเป็นการถนอมอาหารแบบได้เนื้อวัวมา แล้วก็มีเนื้อวัวเหลือเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาทำหม่ำเก็บไว้กินมันเก็บไปได้เป็นอาทิตย์โดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นครับนี่สมัยเมื่อก่อนเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณสมัยแบบไม่มีตู้เย็นว่างั้นเถอะเนาะแล้วมันก็เป็นการถนอมอาหารแล้วมันอร่อยด้วยนี่เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันครับข้าวเช้าเราพร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่อันสุดท้ายนี่เป็นไส้กรอกโอ้กินแบบฝรั่งไหมฝรั่งก็กินไส้กรอกกินแฮมกินอะไรกันอย่างเงี้ยของเรานี่โอ้สีสันครับ จิ้มกับน้ำพริก ตาแดงมีผักลวก มีกินกับกระเทียมสดอย่างนี้นะโอ้แสงมันแรงมาก เป็นเมนูแบบบ้านๆกินกันแบบง่ายๆ แต่ว่าโคตรอร่อยเลยวันนี้มีนอคา นี่นอคาแดงจากอุบล เป็นสวนโยชิที่เราเคยไปซื้อมาแล้วมันแบบมันกินกับน้ำพริกตาแดง
ค่ะ
เหมาะกลับมาก็อยากกินอาหารเมืองๆอาหารแบบบ้านๆ โอ้ข้าวนี่ เวลากินหม่ำกิน น้ำพริกพวกนี้นะ อันนี้เป็นน้ำพริกถ้วยเก่า
พี่ช่วยกัน
เพราะเมื่อคืนก็กินอันนี้ถ้าดูข้าวเหนียว
เออ อุ้ยอุ้ย
ข้าวเหนียวร้อนๆขออนุญาตเลยครับ หม่ำเนื้อหม่ำเนื้อกินหม่ำกันเด้อวันนี้เด้อ แซ่บเด้อ อันหนึ่งเนี่ย บอกกันเลยว่า อิ่มไปเลย คือกับข้าวมื้อนี้คนละ50 บาท เดี๋ยวขออนุญาตเวลากินนะฮะ
อืม
อย่ากินเยอะ
อย่ากิน
อร่อย นะเดี๋ยวไปดู ของพี่เสือเนี่ยของแกจะไม่มีไข่อยู่ข้างใน
ค่ะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยนะ
คือมันเป็นเนี่ยมันไม่มีไข่อยู่ข้างใน
อืม
ถ้าเป็นบางเจ้านี่ เรามาย่างนะไฟออกบุ่มบัมบุ่มบัมหายหมดเลย มันเป็นไข่เปิดมาแบบจะกินแบบจะกินดิบก็ไม่กล้ากินเพราะมัน
อืม
ไม่เห็นเนื้อ
ใช่
มันไม่เห็นเนื้ออันนี้มันแบบมันเห็นเนื้อ แล้วเวลากินนะก็แต่มันกินนิดเดียวอ่ะ ข้าวเหนียวงี้นะ กระเทียม
อย่าใส่หลาย
ฮะ
อย่าใส่หลาย
พริกสด
อุ้ย อืม หอมแดงกับเขากันนะลุงเด่น
กระเทียม นี่แห้งจะบินแล้ว
อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอก นี่เป็นข้างในเป็นไส้กรอก
อืม
มันก็เปรี้ยวอยู่นะอันนี้มันก็เปรี้ยวโอเคนะพอดีเลย
จ้ะ
อร่อยคนละแบบ สั่งมีกุนเชียงหมูด้วยนะ ไส้กรอกหมูก็มี
กุนเชียงก็อร่อยกินกับข้าวต้มนะเธอเอ้ย
ว่า กับข้าวบ้านนอกคอกนาอยากกินอย่างเงี้ย
ค่ะกำนันเพิ่นขึ้นบ้านใหม่จ้ะ
ฮะ
คนไปขึ้นบ้านใหม่เพราะกำนัน
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
นู่นที่ออกสวนนั่นไง สวนลำไยนะจำได้ไหมที่ออกไปทางสะพานยาวนะ ที่เขาขุดบ่อดินนะ คนเลยสวนซานสวนซานมัน
ไปทำสวนอยู่นู่นนะ
ใช่บ้านสวน
ลอง <coughs> อาหารแบบบ้านๆนอคา
นอกคากินกับตำแจวบักม่วงนะลุงเด่นนะ
ออกทั้งปีนะครับ หน่อข่าแดงสายพันธุ์อุบล เดี๋ยวแม่หนมบอกให้ไปรีวิวหน่อย <coughs> เดี๋ยวจะไปอยู่ เดี๋ยวจะมีรายการพิเศษ ครัวลุงเด่นพารวย <coughs> ใครมีโครงการดีๆแบบ เลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาหรือว่าเป็นเกษตรผสมผสานอะไรที่มันดูดีเดี๋ยวผมจะ ไปหาคอนเทนต์พวกนี้มาให้ FC ได้รับชมกัน นี่น้ำพริกตาแดงลุงเด่น น้ำพริกถ้วยเก่ากินเมื่อคืนมารอบนึงเนี่ยจิ้มตาแดง กลิ่นป่าสลากแห้งใส่ถั่วเน่านิดนึง แล้วก็กินกับนอคา
หัวขานี่หวานดีเนาะไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
นะ
ถ้าเป็นหัวขาบ้านเราเนี่ยมันเผ็ด
หนูมือใจ
ขายได้เงินหลายล้านแล้วนะมั้งเนี่ย
กินกับปลาหมึกด้วย
ของลุงวีมีจากไร เยอะไหมของลุงวีเนี่ยของยายหนุ่มเนี่ย
ของใครนะ ไร่เดียว
ไร่เดียวเยอะเนาะ
ปลูกไร่เดียวก็ได้เงิน
ขายตลอดอ่ะ
หลายหลักหมื่น ขายทุกวันส่งทุกวัน หน้าแล้งหน้าฝนหน้าอะไรออกหมด ไปถึงก็เอาเสียมจิ๊บจิ๊บจิ๊บออกมา เดี๋ยวจะไปรีวิว มีโครงการจะเดินทัวร์อีสานอยู่นะเอารถตู้ไป จะไป หนึ่งไปตกปลาตามเขื่อนของทางอีสานสอง จะไปรีวิว คนที่เขาทำเกษตรผสมผสานผมก็ทำการบ้านมาหลายที่ไปดูเขาปลูกผักหวานป่า ไปดูเขาปลูกหน่อไผ่ที่ออกทั้งปีขายวันละเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนาะ ดูไว้แล้วก็เรา เก็บข้อมูลมาเผื่อเราเกษียณเนาะ ทำ
มีนานอยู่นะ
<laughs>
ว่าหมึกแห้งหมึกแห้ง ย่างแบบนี้พอดี ไม่กรอบ ผมชอบประมาณนี้ ไม่ได้ซดน้ำแกงเดี๋ยวก็มีแรงอยู่เด้อ
อันนี้เนื้อของน้องฝนนะเนี่ย
นี่เนื้อหลวงพ่อบาง
หมูหวาน
หมูหวาน
กินกับน้ำพริกอร่อย
นี่กินได้เล่นก็อร่อย
ส่วนมากกินกับข้าวต้มลุงเด่น
ถ้าไปหลวงพ่อบาง หมูหวาน น้ำพริกหมักแควน
ค่ะน้ำพริกน้ำปู
น้ำพริกน้ำปู
โอ้ร้านน้องฝนมีเยอะมีหลายอย่างแวะไปอุดหนุน
หนังเนี่ยหนังแช่ หนังควายทอด
อ๋อทำไม่ทันเลยจะบอกให้ฝนทำไม่ทันนะ ขายดีมาก
อะไรก็อร่อยเช้านี้
ทายไปทายมากคือมือละลุงเด่น
แสงมันเยอะวันนี้
เออ
ตาแดง เป็น มะเขือลวก มะเขือหนุ่ม หวาน เก็บมาจากบ้านย่า เอาแมงมันไปฝากย่าละ
ทำอะไรกินนะย่า
ดอง แล้วก็แกง
แกงใส่ไข่นะ แกงใส่ผัก ผักหอม ต้นหอมนะ อร่อย
กินกับกระเทียมลำต้า ถ้าเป็นไส้กรอกจะมีข้าวหน่อยนะ ถ้าเป็นไส้กรอกจะมีข้าวนิดนึง แต่ถ้าเป็นหม่ำไม่มี วิธีกินหม่ำที่ถูกต้องนะ คืออย่างนี้เลย คืออย่างเงี้ย เตรียมกระเทียม เตรียมกระเทียมมา เวลากินก็ นะ
ข้าวตามทีหลัง
โอ้ย จะว่าอันนึงเลย ครึ่งอันก็อิ่ม
ไอ้ลุงเด่นก็กินไปแค่ครึ่งเดียวนั่นแหละเนาะ ก็ได้เยอะ
ถ้าไปสวนไปนานะ คือความเข้มข้นมันสูงอ่ะ คือเรากินได้หน่อยเดียวเราก็ไม่ต้องกินเยอะนะ ก็มาดูเหมือนเดิมเวลากินนะ ลดไขมัน ฟิน อร่อยมาก ข้าวเช้าแค่นี้ก็มี ถ้ากินอย่างนี้นะ ไม่ถามหาข้าวเที่ยงนะ อิ่ม
อู้
เดี๋ยวจะให้ยายทันมาทำให้สักวันก่อน ยายทันก็ทำ ต้องสั่งเนื้อสดๆ ถ้าทำหม่ำเนี่ยต้องสั่งเนื้อแม่มัน จวดจวดเลย จัดเลย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนหน่อย กินข้าวแดดส่องตา ภาพมัวหมดอะ
ชิมเลย
จัดเลย กินกับหน่อข่า
หม่ำแน่นมากเลยเนาะ
พริกตาแดงเด้อ
กินกับ อู้ แซ่บ เปรี้ยวพอดีเลยเธอ
กำลังส้มพอดีเนาะ
ลุงเด่นพาไปตากแดดอีก พาไปตากแดดอีก
ไม่ต้องตากเนาะ
ถึงตากแดดอีกมันจะเปรี้ยวเกิน ยายทวดอร่อยแล้ววันนี้
ถ้าไปนานนะเอาไปชิ้นเดียวเนี่ยพอแล้วเนี่ย เอาข้าวเหนียวไปเยอะๆเอานี่ชิ้นเดียวพออิ่มฮะ
ไส้กรอกหอม ไส้กรอกมีความหอม ยกคำ
กินกับกระเทียม
เขามันเป็นเขาไหม้มันเลยติดมือเขาเนาะ
กินน้อยเดียวนี่ก็แซ่บมันบอก กินแค่นี้เอา
มันใส่เหมือนเราเตะอันนี้ก็อร่อยนะเลย ไส้กรอกก็อร่อย
กินเล่นๆก็อร่อย กับแกล้มก็ได้
ก็อร่อยแล้ว
กับข้าว ก็ยิ่งดีอ่ะ กลับมาจากลาวก็ มีอีกหลายอย่างที่ต้องได้เคลียร์ งานอะไรที่ค้างคาก็รีบกลับมาเคลียร์ ไกลมากทริปนี้การเดินทาง คนดูก็อาจจะไม่ไกลนะแต่คนขับรถเนี่ยไกลมากครับ ขากลับขับรถ9 ชั่วโมงกว่า ขับรถวันเดียว9 ชั่วโมงกว่าโอ้โหแบบ แต่บางดีนะ9 ชั่วโมงกว่าแต่ถนนดีเนาะ ขากลับมาเนี่ยจาก
เส้นนี้ดีกว่า
จากบ้านน้ำบาก แล้วก็ออกเมืองไซยบุรี เข้าเมืองปากแบง แล้วก็ออก เมืองเชียงฮ่อนออกไซยบุรีเนี่ยถนนถือว่าโอเค แต่ว่าเส้นจากซำเหนือ เชียงขวางไปซำเหนือเนี่ยสุดติ่ง
มาบ้านฮอดบ่
แล้วก็จากซำเหนือเมืองเฮียมเนี่ยโอ้โหแบบหนักเมืองเฮียมมา หลวงพระบาง น้ำบากเนี่ยโอ้โหหนักไม่ไหว คือวางแผนว่าจะอาจจะขับมอเตอร์ไซค์ไปแต่ว่ามาเห็นสถานการณ์นี้ถ้าไปเส้นนั้น ไม่ไหวแน่นอนรถบรรทุกผ่านทีควันแบบตลบอบอวนเลย แต่ถ้าวิ่งเส้นหลวงพระบางเส้นนี้สวย พอลุ้นอยู่ แล้วเส้นนั้นอ่ะ ใครขับก่อนก็อยู่ไปคนขับมอเตอร์ไซค์ขับตามท้ายนี่ตายพอดี
ขนาดเขาอยู่ในรถปิกอัพเขายังหายใจบ่ออกเนาะ
เดี๋ยวกลับมานี่เดี๋ยวเอารถ ไปเปลี่ยนกรองน้ำมัน กรองดีเซลไม่ใช่กรองดีเซลกรองอากาศ กรองแอร์ แล้วก็น่าจะไปเช็คลูกหมากอะไรสักหน่อยหน่อย ลูกหมาก
ช่วงล่าง
ช่วงล่างต้องไปเซ็ตใหม่ เพราะว่าแต่โช้คยังดีอยู่แต่ว่าไอ้ลูกหมากคันชักคันส่งนี่รู้สึกมันรู้ตัวไหนอ่ะมันดังตรบตรบแต่ว่ามันกี่ถนนถ้าปกติไม่มีเนาะ แต่ถ้าเป็นถนนที่เป็นหลุมเยอะๆมันฟ้องแล้วครับตอนเนี้ยมันบบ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 เลย ต้องเปลี่ยน ต้องเซ็ตช่วงล่างอีกรอบหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในทริปนี้ก็ ไปลาวนี่ก็
สี่
เกือบ40,000กลับมาเผื่อซ่อมรถอีกก็ 5-6 พันนะ <laughs> ยังต่ำ แต่ก็ไปแบบสะใจเลยครับทริปนี้ รถลุงเด่นนี่ อันนี้คือขับแบบว่า ถ้าแบบคนห่วงรถไปนะ ต้องใช้เวลากว่านี้อีกหลายวันอยู่ผมมาเจอหลุมนี่ผมรูดอย่างเดียวอะ คือไม่มีผ่อนนะเพราะว่า ระยะทางมันใช้เวลาเป็น 6-7 ชั่วโมงถ้าเรามาแบบตึกตักตึกตักตึกตักเนี่ย คูณสอง
แต่คนจะไปจากเชียงขวางไป ซำเหนือน่ะให้ออกเช้าที่สุดเลยเนาะถ้าจะออกได้นะเธอเนาะ ถ้าขนาดเราออกกี่โมงน่ะ10 โมงเหรอ ไปถึงนู่นกี่โมง2 ทุ่ม
มันก็ดูระยะถ้าบอกว่า ก็ไม่ไกลหรอก100 กว่ากิโลไงนะ โอ้โหมันไกลมากอ่ะ แล้วก็อันตรายอย่างเหมือนยานพูดจริงอ่ะ คุณพี่นั้นที่อยู่ออสเตรเลียแกบอก ขากลับแกกลับไม่ได้
แกกลัว
มันเป็นเหวลึก แล้วมันก็ รถ10 ล้อผ่านแล้วทางแคบเกือบหลายครั้งกันเนาะ
อืม
ไม่ต่ำกว่า 5-6 ครั้งอ่ะที่ รถ10 ล้อจะเอาเราอ่ะ
<laughs> ถอยแม่ถอยแม่ ถอยเขาจะไม่ทัน
ออกโค้งมา เหลือประมาณสักแบบประมาณเงี้ยผมต้องใส่เกียร์ถอยแล้วปื๊ดถอยออก
จะเอกัน แล้วเขาเบรกไม่ทันเนาะ
เราต้องใส่เกียร์ถอยแบบอย่างเร็วเลย
เขาน่ะเพราะรถเขาหนัก รถเขาหนักช่วงเขายาวแล้วพอเขาลงดอยมาน่ะเขาก็เบรกไม่ทัน
แต่คนว่าเราซิ่งนะเจ้าถิ่นก็ไม่ธรรมดาเนาะ
โอ้
พวกพราโดแลนด์ครูเซอร์พวกนั้นนะ V8 อะ ไม่รู้เขาใช้ช่วงล่างยี่ห้ออะไรพี่อย่าไปถามมากเลย
อืมลดระดับมันเนาะ
คัน7-8ปวดปวดปวดเลย แบบใส่แบบ แล้วนี่คันนั้นมันใหญ่กว่าเรานะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นอ่ะรถสวนไม่ได้แน่นอนสวนกับไอ้10 10 22 ล้อพ่วงไม่ไหวอ่ะ ขนาดของเรายังเหลือแค่
เขาเก่งเขาหูจังหวะ
ถ้าคนอื่นขับพี่ก็คงไปด้วยไม่ได้หรอก บอกถ้าให้ท็อปขับแล้วพี่ก็ไปไม่ได้เพราะว่า พี่คงจะเมารถมากอ่ะ มัน
เลี้ยวเหรอ
ขนาดฝ้ายยังไม่เป็นไรฝ้ายยังบอกว่า พักเบรกก่อนได้ไหม
ขนาดว่าได้ขับน้ำเขาเองมันเหนื่อยมันเก่งเลย
คนขับไม่เมารถแต่คนซ้อนยังไงก็เมาถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ซ้อนไม่ได้หรอก โค้งก็เยอะ
อิ่มมาก
แล้วก็เส้นนี้ไม่ให้คนอื่นขับดีกว่า นะเส้น ไม่ค่อย น่ากลัวมาก ครั้งหนึ่งลองไปเที่ยวดูซำเหนือใครไม่เคยไปลองไปดู แต่ว่าสวยมากนะ น่าเที่ยว ติดตรงถนนนิดนึง
เมืองเขาน่าเที่ยวอยู่ ซำเหนือใครมีเวลาไปต่อไปเวียดนามเลยไปอีกนิดเดียวก็ถึงเวียดนาม
คือแบบขี่ไปอยู่ดีเป็นป่าแบบ เป็นป่าใหญ่เป็นอุทยานเป็นใหญ่ๆแล้วก็อยู่ดีไปโผล่อยู่ไปอีกจังหวัดหนึ่งอยู่นั่นอ่ะ
เนาะ เหมือนหมู่บ้านลี้ลับไหมเหรอ
อยู่ดีไปโผล่อยู่นั่นเลย
พอจะถึงก็เห็นไฟเลยเนาะวับออกมาสวย
ที่ ถ้าใครไปที่ซำเหนือ ไปดูเมื่อก่อนทำไมอเมริกาแพ้สงครามลับอเมริกาอะไรเงี้ย
มันเป็นยัง
ก็เห็นถ้ำไหมล่ะ
ถ้ำมันเยอะ
ถ้ำท่านผู้นำพวกนั้นอ่ะไปเที่ยวถ้ำดู ประวัติศาสตร์ อเมริกาทิ้งระเบิดแถวเชียงขวาง ซำเหนือเวียดนามเยอะมากแต่ว่า ไม่สามารถทะลุถ้ำพวกนั้นไปได้
อ๋อถ้ำที่เราไปดูนะโรงพยาบาลอะไรในถ้ำนะเนาะ
สมัยนั้นนี่แบบสุดยอด
มีห้องประชุมผู้บัญชาการห้อง ถ้ำกว้าง
เขาเปิดให้เที่ยวด้วยลองไปเที่ยวดู มาเด้อกินมัมกินมัม อ่ะเรื่องกับผู้จัดการขอกินข้าวกันต่อเดี๋ยวผมมีงานกับน้อยเบิ้มน้อยเบิ้มมา มีงานต่อกันขอกินข้าวก่อนแป๊บนึงครับแซ่บๆ